สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทอทันปรีชตรีวงศ์เลขที่ห้ามสองศูนย์หนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิธิวัฒน์ ฟานันดาโรจน์มสองศูนย์หนึ่งเลขที่หกขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปวีณภัทร กาญจนะนิตยานนท์ มสองศูนย์หนึ่ง เลขที่เจ็ด ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภควัฒน์ ด้วนโมสิก มสองศูนย์หนึ่ง เลขที่แปด ขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายภูริภาควิสิทธิ์มสองศูนย์หนึ่งเลขที่สิบขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูวเดช บัวผุด ชั้นม สองศูนย์หนึ่ง เลขที่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ
คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ข้อเจ็ดนะครับ Read the sentences. It is America's national sport. It is a bat and ball game. Two teams take turns batting and fielding. What is the sport? คือโจทย์ถามว่า กีฬาอันไหนที่ตรงกับด้านบน Sport คือกีฬาครับ ก็คือ It is American national sport ก็คือเป็นกีฬา เป็นกีฬาประจำชาติของอเมริกา It is a bat and ball game เป็นกีฬาที่มีทั้งไม้ ไม้ตี แล้วก็มีลูกบอล แล้วก็ทั้งสองทีม ทั้งสองทีม มีทั้งตีแข่งกัน แล้วแล้วก็แข่งกันในสนาม ซึ่งจากที่เราอ่านมาข้างต้น ดูจาก choice ทั้งสี่ choice ข้อแรกคือกีฬาเทนนิส ไม้ตีกับลูกบอล เหมือนกัน แข่งกันตีลูกบนสนาม ใช่ แต่ว่าแบตแบตมันเป็นไม้ตี ไม้ที่มันแบบ ไม้ที่มันเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม้ที่มันเป็นไม่ใช่หัวแบบเทนนิส แบบแบดมินตันอะไรแบบนี้ เป็นไม้แบบ เป็นไม้แบบไม้ยาวๆ ซึ่งข้อแรกก็เลยไม่ใช่ เพราะว่าข้อแรกไม้ตีลูกเทนนิสจะเรียกว่า racket racket คือไม้ตีลูกเทนนิส ส่วนข้อสองคือกีฬา soccer soccer ก็คือฟุตซอล แต่ว่าในโจทย์บอกว่าต้องมีไม้ตีลูกบอล แสดงว่าข้อสองก็เลยไม่ใช่ ข้อแรกก็ไม่ใช่ด้วยนะครับ ที่สามคือเบสบอล เบสบอลใช้ไม้ตีแบบนี้ ใช้ไม้ตีแบบนี้ แล้วก็มีลูก แสดงว่าข้อสามอาจจะใช่ เก็บไว้ก่อน ข้อสี่คือบาสเกตบอล ซึ่งไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะไม่มีไม้ตี แสดงว่าคำตอบคือข้อสาม ตอบข้อสามครับ ขอบคุณครับ